ว่างั้นให้มันได้593 593
นะ
องค์นี้มาจากภาคใต้บัดให้42
อืม
บ่ได้หลับบ่นอนนี่ก็บ่ได้หลับบ่นอนคนมาเข้าวัดคนมาล้อมวัด
เอา
พระเณรก็ลำบาก
ขึ้น
เป็นอย่างนะครับ
3 คืนแล้วล่ะ
ก็สิมี
หลวงปู่ก็บอกว่าเว้าแต่ใดว่าผู้บอกอยู่อีสานผู้หมานเงินคือกองสลากผู้ลำบากคือผู้ฝัน
<laughs> ผู้ลำบากคือผู้ฝัน
ผู้ลำบากคือผู้ฝันเนี่ย
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่ได้หลับบ่นอนนี่ก็บ่ได้หลับบ่นอนคนมาเข้าวัดคนมาล้อมวัด
เอา
พระเณรก็ลำบาก
ขึ้น
เป็นอย่างนะครับ
3 คืนแล้วล่ะ
ก็สิมีพวก บ่หวังดีตัวเขา
มาล้อมวัดแบบใดครับ
มาล้อมวัดก็ มีทั้งมีดว่าซั่นพระเห็น
เป็นผู้ร้ายวางซั่นก็
อืมสิมาขโมยของสิบ่
ก็
บ่ฮู้แต่ว่าคันขโมยของสมัยตะกี้คือบ่มาเดี๋ยวนี้คือมาตอนนี้
ก็เลยว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ธรรมดาของคน ก็เลยบอกว่าบ่ได้พักผ่อน แต่พักผ่อนได้ ก็สิให้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ เลขเนาะมันเป็นน้ำดวงน้ำบุญน้ำวาสนาแล้ว ทุกคนเกิดมาก็มีบุญและวาสนาต่างกันบางคนก็ ถึงรางวัลที่หนึ่งโดยบ่คาดฝัน ขึ้นอยู่กับความดีของเฮาความดีมีทุกคนบ่ว่าพระว่าโยมแต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคร้อนเพราะหยัง หลายอาเจิญเหลือเกิน
บ่แม่นอาจารย์ปะ
มันอาจารย์เป็นอาเจิญ
และอาเจิญ
มีแต่อาจารย์มันเนาะ
มีแต่อาเจิญ ถ้าอาจารย์นี่ก็คือจัง เป็นผู้ให้ความรู้ความสามารถ
ครับ
อันนี้มีแต่อาเจิญ
ครับ
ผลที่สุดอาเจิญก็ถูกผีหลอก อาเจิญก็หลอกโยม <laughs> แต่อันที่จริงแล้วครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ก็ทั้งโยมทั้งพระก็ดี แต่ว่าขึ้นอยู่กับ โลกมันร้อน โลกร้อน ดังนั้นหลวงปู่ก็สิให้เลข347กับ349เท่านั้น มีแค่นี้ โตข้างล่างคือโตเดียวกัน 27 ซั่นตั่ว มีแค่นี้ แต่บัดนี้องค์ที่เพิ่นมาจากใต้องค์หลวงพ่อ อ่อ เพิ่นก็เป็นนักสูตรเลขมัน สูตรเลขของเพิ่นนี่ก็
ล่าง
เพิ่นก็มาบอกอยู่ว่าเลขมันเข้าตัวเดียว หามาใส่ให้ผมแหน่ ก็เลยบอกว่าถ้าเอาเลขนี่ก็ขึ้นอยู่กับบารมีเด้อ กับค่อยๆไป ค่อยๆเฮ็ดค่อยทำ พระเฮาเมื่อสึกบวชเข้ามานี่ค่อยๆเฮ็ดให้เป็นพระ พระก็คือจั่งมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ความวางเฉยนี่เป็นพระ เฮาบ่บวช เฮาจะบวชมาแต่กายเด้อ ก็บวชใจ ก็เลยคุยกัน ดังนั้นหลวงปู่ว่าผิดพลาดน้อยอยู่ดอก แต่ว่าอาจารย์นี่ โอ้ สำนักทุกสำนักนี่แปลก มาแปลก ส่วนมากสิมามีอาจารย์บึ้งหลายกว่าว่านะ บึ้งกาบ
อาจารย์บึ้ง
เอ้า 347 กับ 34 ยังก็ครับ
347 กับ 3 347 กับ 349
347 กับ 349 ข้างลุ่ม
ข้างลุ่ม
ข้างลุ่มนี่มันข้างล่างเด้อ ข้างลุ่ม 27 ตัวเดียว
27 ตัวเดียว
วงกลมบังกังเลยมา
นั่น อย่าลืม อย่าลืม
อย่าลืม
ของหลวงพ่อได้ตัวเดียวเด้อ
ครับ อย่าลืม
อย่าลืม
ถ้าหลวงปู่ประทายเราบอกสองตัว ลุ่มข้างลุ่มนี่ คันบอกตัวเดียวนี่ ที่เป็นจังหยังจะว่า
เป็นจังได๋
เอ้า พ่อใหญ่นี่ยังบ่เข้าใจอีกอยู่
เอา
เอามาย่ำใดย่ำนั้นนี่ ถ้าเราบอกตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียว
เออ
เป็นหยัง
เอ้า 27
27
เออ แล้วก็สิเป็นหยังทีนี้
77 บ่
โอ้ย
เป็น 17 ติ
ก็สิเป็น 28 เนี่ย มาขึ้นแต้มลงแต้มเนี่ยของเราน่ะแหม
มันสิขึ้นสิลง
เออ
ก็ว่า
ก็ 27 ก็สิเป็น 3 เอ้ย บางเทื่อก็สิเป็น 37 37 มันมีอยู่ในสามตัวนั่นแล้ว ให้เพิ่นตัดเอาเอง ก็ 28 นั่น
เขียนบ่ เขียนบ่ 28 อ่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มตัวเนาะของเราน่ะ จะเป็นจังซั่น
เขียนไว้จักตัวหนึ่งจังซั่น 5 FC
เอาสีแดง เอาสีแดงเขียน
5 FC เพิ่นว่าเว้าแล้วเพิ่นจำบ่ได้เนาะ
เอาสีแดงเขียน
เอา
นั่นล่ะ 347 349
27บ่แม่นสิ
27
72ตัวปฏิว่าเด้อ77เด้อลางเที่ยเอานี่เอาพี่น้องเอาเบิ่งก่อนจักหน่อย
ใช่นี่
เอาใส่จังไดตั้งไว้หม้องน้ำนี่แล้วเนาะ
ตั้งได้วะ
ได้
โอเค
เอามาบัดนี้มันสิได้หลายๆกล้องพร้อมกัน
มา
นั่นชัดบ่ล่ะพี่น้อง
ว้าย
เจม
งามปันแตง
มีซ้ำนี่ อันนั้นแอดมินเพิ่มให้เด้อ26กับ28
เพิ่มเติมให้
เพิ่มขึ้นลงให้เนาะ
แม่น
พี่น้องมักบ่มักก็พิจารณาเอาส่วนปู่บอกนั่น27ตัวเดียวอย่าลืม77นำเด้อ27เด้อ
77มันจะใส่อีก
เอาก็27นั่นเด้27เนี่ย 77เนี่ยเอาบ่แน่แล้วเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะครับสำหรับตัวเลขนะครับ3ตัวมีอยู่2หาง347แล้วก็349 2ตัวปู่ให้ตัวเดียววงกลมสีแดงๆนะครับ27ตัวเดียวโคโลขึ้นลงได้26 28งวดบ่หันปู่เก็บถือรางวัลที่1สิปู่
แม่น
ผิดอยู่เลข4บ่
แม่นผิดเลขสี่
มันออกหยังก็ออก
530 539 593
530 593
ของปูหาเก้าสี่
แม่น
ของปู่เป็น594 593ผิดเลข4ตัวเดียว4กับ3ใกล้ๆกันพร้อมหลายงวดเลยเด้เนาะปู่อันผิดตัวเดียวลอตเตอรี่รางวัลที่1
สนับสนุนสลากกินแบ่งสำหรับแนวทางของปู่ประทายนะครับก็มีอยู่เท่านี้เนาะ
งวดประจำวันที่
16 มิถุนายน 2567
อ้าว
3ตัว 2หาง
บัดนี้ เอาเท่านี้ก็สิแถมท้ายคำว่าแถมท้ายนี่พ่องๆเนี่ย เคยโด่งดังมาหลาย ให้พี่น้อง FC ญาติโยมถูกกันหลายหม่องหลายที่นำกันขึ้นอยู่กับโชคเด้อคุณโยมเด้อ
ครับ
พระนี่ก็บ่ฮู้มากมายหรอกเพียงแต่ว่าลางเทื่อเป็นพระนี่ก็คือจังนิมิตดีแน่ถ้าผีมาตรวจก็คือโกหกโยม ขึ้นซื้อแบบพอเพียงน่ะแหมคุณโยมนะหลวงปู่ก็บอกว่าเว้าแต่ใดว่าผู้บอกอยู่อีสาน ผู้หมานเงินคือกองสลากผู้ลำบากคือผู้ฝัน
<laughs> ผู้ลำบากคือผู้ฝัน
ผู้ลำบากคือผู้ฝันเนี่ยดังนั้นคือซื้อแบบพอเพียง
ครับ
เอาหันไปหาหลวงพ่อออกมาจากภาคใต้เบิ่งดูบัดนี้
ให้พิเคราะห์พิจารณาเอา ครับผม
หาเพิ่นได้
นะครับผมสำหรับแนวทางปู่ประไทยขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับนำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับ หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งนะครับ 347 349 27 นะครับผม ขอท่านโชคดีนะครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่คร
กราบนมัสการคร
มีความ
ับ
ับ
เจริญเด้อความเจริญรุ่งเรือง
สาธุ สาธุ สาธุ